แต่ถ้าใครที่มีเงินเย็นมีเงินหลังตู้เย็น <laughs> หลังตู้กับข้าวใช่ไหมคะคุณก็สามารถที่จะเอามาแบบ ช้อนนะคุณเก็บซื้อคือต้องบอกทุกคนว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะได้ราคาแบบหลุมสุดๆแบบ เหวสุดๆต่ำสุดๆอ่ะมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคือเวลาที่เราเห็นราคามันลงไปแบบหลุมสุดๆต่ำสุดๆอ่ะส่วนมากมันจะแบบสะบัดลงแล้วขึ้นเลยอะไรเงี้ยคือคุณซื้อไม่ทันหรอกสิ่งที่คุณทำได้ก็คือว่าคุณจะต้องแบบตั้งซื้อนะคุณจะต้องตั้งซื้อไว้ที่ราคาเป็นไปได้ว่าเขาจะแบบสะบัดลงมาอะไรเงี้ยซึ่งวอลลุ่มก็ต้องพอด้วยนะคุณก็จะมีโอกาสได้ราคาแบบหลุมอ่ะคุณก็ต้องตั้งไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ในการแบ่งไม้ซื้ออ่ะก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีมากๆอันนึงนะคะเพราะสุดท้ายคุณอาจจะได้ราคานี้ราคานี้ราคานี้นะก็คือราคาแบบ ถัวๆสุดท้ายแล้วคุณจะได้ราคาที่ดีนะเขาเรียกว่าเป็นต้นทุนที่ดีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเวลาที่ตลาดมันกลับมาเนี่ยคือคุณต้องอดทนนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยทุกอย่างมันยังเป็นขาลงอยู่วันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราได้ราคาถูกแล้วพรุ่งนี้มีถูกกว่า <laughs> นะมีของถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ อดทนนิดนึงนะคะแต่ว่ามันจะมีรอบนะทุกๆ3เดือนอะยังไงมันก็ขึ้นนะทุก3เดือนอะยังไงมันก็จะขึ้นมาก็จะเป็นโอกาสให้คุณได้ขาย แต่เวลาที่คุณขายอะคุณก็อาจจะแบบขายเอาทุนออกมาก่อนสมมุติว่าคุณซื้อไป100บาทนะสมมุติคุณซื้อไป100บาทแล้วผ่านไป2เดือนครึ่ง3เดือนเนี่ยราคามันขึ้นไปนะสมมุติว่าคุณอ่ะยกตัวอย่างเหรียญแบบชิปอ่ะสมมุติซื้อชิปเพื่อเรามีชิปอย่างเงี้ยคุณซื้อชิปมา100บาทไม่รู้ล่ะคุณได้มากี่เหรียญวันนั้นน่ะคุณอาจจะได้มา1ล้านชิปสมมุติอันนี้ตัวเลขสมมุตินะสมมุติคุณใส่เงินไป100บาทคุณได้มา1ล้านชิปแล้วคุณก็ถือไปแล้วปรากฏว่าพอผ่านไป2เดือนครึ่ง3เดือนเนี่ย1ล้านชิปเท่าเดิมนี้แหละแต่ว่าราคามันเพิ่มใช่ไหมคะคุณจะเห็นเงินในพอร์ตอยู่ที่300สมมุตินะคุณเห็นเงินในพอร์ตอยู่ที่300บาทคุณมี1ล้านชิปเท่าเดิมนะแต่เงินในพอร์ตคุณมี300บาท ถึงตอนนั้นอ่ะคุณอาจจะขาย ชิปบางส่วนคือไม่ต้องขายทั้งหมดขายแค่เอาเงินออกมา100บาทก่อนนึกออกไหมคะคุณอาจจะขายแค่เอาเงินออกมา100บาทก่อนแสดงว่าคุณก็คือได้ทุนกลับมาแล้วคุณอุ่นใจแล้วคุณไม่เสียคุณไม่ขาดทุนแล้วแน่ๆคุณเอา100บาทเนี้ยออกมาแล้วที่เหลือเหรียญหลังจากนั้นเนี่ยคือกำไรแล้วสมมุติว่าคุณอาจจะขายไปสัก 300,000 ชิปคุณขายไป 300,000 ชิปคุณเหลือ 700,000 ชิป คุณเหลือ 700,000 ชิปก็คือมูลค่าตอนนั้นก็คือตอนแรกมี300ใช่ไหมคะขายออกไป100บาทคุณเหลือ200บาทกับ 700,000 ชิปและระหว่างนั้นเนี่ยราคาอาจจะร่วงอาจจะขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นน่ะคือกำไรในพอร์ตคุณแล้วนะคะไม่ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงอ่ะคุณก็ happy เพราะว่าคุณเอาทุนออกมาแล้วนะหรือว่าคุณอาจจะขายเอากำไรออกมาด้วยก็ได้คุณอาจจะขาย200บาทนะขาย200บาทเหลือ100บาทแล้วก็เหลือชิปไว้ในพอร์ตสัก เท่าไหร่ 400,000 ชิป สมมุติ คุณเหลือชิปไว้ในพอร์ต 400,000 ชิป แต่คุณได้เงินออกมา 200 บาท คุณได้ทั้งทุนทั้งกำไรออกมา แถมคุณยังมีชิปเหลืออยู่อีกให้ลุ้นต่ออะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม อันนี้มันเป็นการที่แบบบริหารความเสี่ยงนะ เพราะว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีอ่ะมันเล็กมาก แล้วเราเขาเรียกว่าอะไร เราอาจจะดูกราฟเป็น แต่ว่าบางทีอ่ะเราไม่ทันวานนะ <laughs> เราไม่ทันเวลาที่เขาแบบทุบแล้วก็ลากขึ้นอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเราบริหารของเราเองนะ เราบริหารเงินของเราเอง บริหารสัดส่วนของเราเองอ่ะ คือเราไม่แพ้นะ เรามีโอกาสแบบเก็บกำไรออกมาได้นะ แต่ก็ต้องรู้จังหวะด้วยเนาะ แล้วก็ต้องเงินเย็นจริงๆนะ แล้วต้องรอได้ด้วยนะ อย่าใจร้อน คือความที่เรารอไม่ได้ส่วนมากเป็นเพราะว่าแบบ คือเงินมันเย็นนี้ต้องใช้ใช่ไหม <laughs> เงินมันไม่เย็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เงินมันไม่เย็นจริง มันเลยรอไม่ได้นะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ คือเงินมันไม่ได้เย็นจริงๆ มันก็เลยรอไม่ได้ มันมีแค่นี้จริงๆ ถ้าเกิดว่าเงินคุณเย็นจริงๆอ่ะ คือคุณไม่ต้องไปยุ่งกับเงินตรงนั้น ชีวิตคุณไม่ได้มีวิกฤตอะไรที่ต้องไปยุ่งกับเงินตรงนั้นน่ะนะ คุณก็รอได้ แล้วราคามันมีวันกลับมา ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเหรียญคริปโตที่แบบ มันติด top 10 อ่ะเดี๋ยววันนี้จะคุยเรื่อง top 10 ด้วย อะไรอย่างเพื่อนเราที่มี Bitcoin มี Ethereum เนี่ย คุณซื้อเหรียญที่วันนี้ร่วงก็จริง แต่มันมีโอกาสกลับมา เหรียญที่ไม่ตายอะนะ แล้วมีโอกาสกลับมาได้เนี่ย ยังไงก็กำไรค่ะ แต่ต้องรอนะ <laughs> ต้องรอ แล้วการที่เราจะรอได้อะคือมันต้องเงินเย็นไง นะคะ มันมีเท่านี้จริงๆนะ เงินเย็นเท่านั้นที่จะทำให้เรารอได้ แต่ถ้าเราไม่ใช้เงินเย็นอะเราจะรอไม่ได้ แล้วเทรดเท่าไหร่ก็เสียนะ เทรดยังไงก็เสีย แล้วก็จริงๆอะ การเทรดคริปโตเคอเรนซีอ่ะที่ค่อนข้างปลอดภัยกับมือใหม่อ่ะก็คือจะเป็นลักษณะของการเทรด spot เพราะว่า spot เนี่ยมันคือการซื้อถูกขายแพงใช่ไหมมันเป็นการซื้อถูกขายแพงมันก็จะได้กำไร แต่ถ้าเกิดคุณซื้อถูกคุณคิดว่าคุณซื้อถูกแล้วแต่ราคามันร่วงแล้วคุณไปขายตรงเนี้ยคุณไปขายข้างล่างอย่างเงี้ยคุณก็ขาดทุนใช่ไหมคุณก็ขาดทุนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเกมของคนที่รอได้ก็คือซื้อตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะแต่ต้องรอให้มันขึ้นเท่านั้น <laughs> นะต้องรอให้มันขึ้นเท่านั้นนั่นแหละคือกำไรนะคะเพราะนั้นมันถึงมีคำว่าติดดอยติดดอยเนาะติดดอยก็คือว่าเราซื้อตรงนี้ใช่ไหมเราซื้อตรงนี้แล้วเราคิดว่ามันจะขึ้นไปใช่ไหมคะปรากฏว่าราคามันร่วงลงมาเราก็อยู่ข้างบนก็คือติดดอยนั่นเองนะนั่นแหละที่เขาเรียกว่าติดดอยติดดอยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณติดดอยกับเหรียญที่มีโอกาสจะมีมูลค่าตลาดกลับมานะคะคุณก็รอได้นะเพราะว่ามันมีโอกาสกลับมาคุณก็มีโอกาสกำไรเงินก็แช่นานหน่อยนะก็ไม่เป็นไรนะ